Isuzu D-Max Cab โฟร์ เข้ามาใหม่ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ และที่สำคัญราคาแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาท และที่สำคัญใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องมีมี่จัดให้ที่ประเสริฐผลยูสคาร์อีกแล้ว วันนี้อัปเดตรถเข้าใหม่กับ Isuzu D-Max Cab โฟร์ คันนี้เลยค่ะ และที่สำคัญ สี่ ประตูที่ผ่อนเบามาก และได้เป็นปีใหม่ด้วยนะ ไม่ได้ปีเก่าปีอะไรเลยนะพี่ แต่ว่าก่อนจะไปชมการรีวิวรอบคัน ฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ และที่สำคัญพี่จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆจากทางเราที่ประเสริฐผลยูสคาร์ค่ะและทางเต็นท์เรามีสาขาย่อย ยี่สิบสาม สาขาทั่วไทย ไม่ว่าอยู่ไหนก็จัดส่งฟรี ฟรีดาวน์ ฟรีจัด ฟรีโอน จัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ทุกอาการ สาม เดือน สามพัน กิโล รับประกันเครื่องเกียร์อีก หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโล สำหรับคันนี้เลยนะคะ มาค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารีวิวรอบคันกันก่อนเลยนะคะ กับ Isuzu D-Max Cab โฟร์ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ได้เป็นตัว H-Man นะพี่ สวยมากนะคะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยประมาณแบบประมาณ สี่ห้า วันนะคะ เข้ามาใหม่สวยมาก กระจังหน้าเข้าให้มาเป็น สอง ชั้นเลยนะ ได้กระ <laughs> ได้กระจังหน้า สอง ชั้น มีไฟหน้าให้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ มีไฟตัดหมอก มีไฟหรี่ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยค่ะพี่ ใช้งานได้ยาวๆด้วยสวยมากแบบว่า โอ้โห รถทรงนี้แบบในหัวมันแวบในหัวมันแวบมาเลยว่าทรงสืบมากเลย แบบทรงสืบมากเลย แต่ว่าคันนี้จัดแม็กให้ใหม่สวยๆด้วยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเช็คให้นะ หนึ่ง สอง สาม ขอหาก่อน สองเจ็ดห้าทับสี่ศูนย์ แซด อาร์ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะพี่ และที่สำคัญตัวรถได้เป็นสีบอล บอลบอลบอลเงินเงินประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในข้างแก้มนะ ยังไม่มากระจกมองข้างนะคะ มาพร้อม เอ่อสติกเกอร์โลโก้สติกเกอร์แบบ Cab โฟร์นะคะ สวยมาก และมือเปิดนะคะ ตัดกับตัวรถที่แบบสวยมาก เป็นสีดำอย่างดีเลย ยังไม่พอมีคิ้วกันศาสตร์มาให้ครบเลยพี่ โอ้โห เป็นความแต่งนี่ยังมีความแบบว่ารักรถอยู่นะพี่ แล้วก็มาค่ะในส่วนของกระบะนะพี่ นี่ sealer นะคะ sealer ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คแล้วก็ sealer ของส่วนกระบะนะเดิมแท้เลยพี่นะคะ การันตีเลยว่าไม่มีชนมา คันนี้กระบะยังเดิมๆนะ ไม่มีชนข้างชนอะไรมาแน่นอนนะคะ นี่คุ้มจบครบจบเลย มาค่ะในส่วนของด้านท้ายมีอะไรมาให้บ้างเดี๋ยวหนูพาดูนะคะโอ้โห เฮ้ยเขาจะเอาใจสายเท่มากเลย อ่ะไม่ได้ฟังตอนตอนตอนที่ตากล้องขับมาจอดเขาแต่งเสียงด้วยไหม ท่อแต่งเสียงไหมอ๋อท่อแต่งเสียงด้วยนะคะอ่ะโดนใจวัยรุ่นแน่นอนนะคะพี่กับคันนี้ไฟท้ายทุกอย่างใช้งานได้ปกติมาพร้อมท่อไทเทเนียมนะคะ แล้วก็เชื้อต้องแจ้งอย่างนี้เลยคันนี้เพิ่งเข้ามาจอดเรายังไม่ได้ทำการบิ้วในส่วนของกระบะนะคะเราล้างแค่ภายนอกเพื่อให้รีวิวได้ก่อนให้พี่ๆได้ดูก่อนว่าเรามีรถเข้ามาใหม่นะประมาณนี้นะคะพี่ๆอ่ะมาในส่วนของหัวน็อตนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หัวน็อตตัวที่แบบว่าเขาเรียกอะไรฝาท้ายเนาะหัวน็อตฝาท้ายนะคะหัวน็อตต่างๆ ในส่วนของด้านท้ายกระบะบอกเลยว่าเดิมแน่นอนไม่มีถอดไม่มีขยับแน่นอนนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ได้ไปคันนี้ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆเลยค่ะ นี่ แม่น้องออนนิวเห็นแล้วรีบจับต้องได้เลย เพราะว่าราคาน่ารักมากแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ มาค่ะในส่วนของเดี๋ยวพาดูออปชันด้านในดีกว่าเนาะนี่ แม็กสวยๆเลยพี่เดิมๆเลยนะคะ ยกเว้นแบบว่า ยกเว้นแม็กที่จัดมาให้ใหม่นะคะ มาค่ะออปชันด้านในไหนดูซิโอ้โห มันดีงามมาก Cab Four นะคะ Cab Four ปี สองพันยี่สิบ ได้เป็นเบาะผ้าอย่างดีเลยค่ะพี่ เบาะผ้าอย่างดีเลย
เป็นไร
ไม่เปิดไฟแล้วไฟไม่เปิดได้ค่อย
ฮะ
ไม่เปิดไฟแล้วไฟไม่เปิดได้ค่อย
ไปไหน
ไฟข้างบน
ทำไมอ่ะ
เอาใหม่ได้ไหม ไปเอามาเปิดประตูไฟได้ไหม
เอาเข้ามาเลย
หนึ่งสองหนึ่งสองมาค่ะในส่วนของออปชันด้านในมาดูกันบ้างว่ามีอะไรมาให้บ้างนะคะ แล้วก็เอาด้านหลังกันก่อนเลย ได้เป็นเบาะผ้านะพี่เบาะผ้าดีไซน์ดีมากนะคะ แล้วก็กว้างนั่งสบายนะคะ ใครได้คันนี้บอกเลยว่าคุ้มกับคุ้ม เดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้ดูก่อนนะ ชึบ โอ้โห นี่ กว้างมากพี่และนุ่มมากด้วยนะคะเบาะผ้าอย่างดีเลยนะคะ ไปเดี๋ยวพาไปดูออปชันด้านหน้าดีกว่าเนาะไป ชึบมาค่ะออปชันด้านหน้าไหนดูซิ ปึ้ง ปึ้ง มีอะไรให้บ้างเอ่ย เราเริ่มตรงที่ประตูก่อนแล้วกันนะคะ ประตูนะพับเก็บไฟฟ้าค่ะพี่อ๋อไม่ใช่ <laughs> สวิตช์ไฟฟ้าทั้งสี่ด้านแล้วก็มีพับเก็บกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ สวยมากสะดวกสบายสุดๆนะพี่ และขยับเข้ามาคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย power นะคะ สวยมากแบบเงาตาแตกอะไรขนาดนี้นะพี่ มาพร้อมโลโก้ Isuzu นะคะ สวยมาก และคันนี้ได้หน้าจอวิทยุ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เป็นหน้าจอทัชสกรีน หรือหน้าจอ Android แจ้งเราได้เลยนะคะ แต่ว่าอาจจะมีค่าดำเนินการนิดหน่อย แต่ถ้าใครไม่อยากมีเสียค่าดำเนินการ รอติดตามโปรโมชั่นได้เลยนะคะ รอติดตามโปรโมชั่นได้เลยว่าเฮ้ยเดือนไหนวันไหนจะมีแจกหน้าจอ Android แจกกล้องติดรถยนต์ แต่ตอนนี้มีแจกกล้องติดรถยนต์อยู่นะ ไม่ใช่แจกแถมฟรี แถมฟรีนะคะ ได้เป็นหน้าจอวิทยุได้ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ Air Manual เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ เบรกมือเหมือนเดิมธรรมดานะคะ แล้วก็ที่พักแขนจุของได้นะคะ ใส่ของได้เยอะแน่นอนนะคะ สำหรับ Isuzu นะคะ โอ้โห และโอ้โห จุของได้เยอะมาก และที่สำคัญนะ ถ้าเป็นเบาะนั่งของ Isuzu อ่ะ เขาจะหุ้มสรีระเรามา มันจะพอดีมากเลย นี่ มันจะหุ้ม มันจะมีปีกมารองรับ เหมือนมีปีกมารองรับประมาณนี้นะพี่ๆ กว้างนั่งสบายไหนดูสิ คันนี้เป็นตัว S นะ เป็นตัวเริ่มต้น เป็นตัว H-Man ที่บังแดดก็มี ไม่มีกระจกมาให้นะ ไม่มีกระจกมาให้ ทุกอย่างยังเดิมๆ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะพี่ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องดีกว่าว่าหัวน็อตแผ่นเพจเขายังจะอยู่ไหมในห้องเครื่องเนาะ ถ้าเป็น Isuzu แผ่นเพจจะอยู่ในห้องห้องเครื่องกันนะพี่ๆ ไปค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูนะคะ ในส่วนของหัวน็อตห้องเครื่องนะ ไป ไปกันเลยจ้า มาค่ะ เดี๋ยวพามาดู ชึบ แบบวันนี้ วันนี้มีการทำงานที่แบบว่าไลฟ์สดอยู่ แล้วมีพี่ๆมาถามหน้าไลฟ์ว่า รถที่มาจอดนะตรงนี้คือรถอะไรนะคะ รถที่ได้มาจอดนะตรงนี้คือรถอะไร ทำไมถึงได้มาจอดตรงนี้ เราต้องแจ้งอย่างนี้เลยว่ารถที่เข้ามาหนึ่งไม่มีรถชนหนักแน่นอนนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำย้อมแมวกอไม้มาแน่นอนนะคะ ที่เข้ามาจอดเลยคือหนึ่ง เอามาเทิร์น สองเอามาขาย สาม อ่า โดนยึดประมาณนี้นะ ส่งต่อไม่ไหวแล้วโดนยึดนะพี่ๆมาในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นเพจเดิมแท้เลยพี่ ใบเกิดของตัวรถคันนี้ยังอยู่นะคะ สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตหนึ่งหัวน็อตข้าง แล้วก็หัวน็อตฝาค้ำหัวน็อตฝากระโปรงต่างๆน็อตเดิมแท้เลยนะพี่ น็อตเดิมแท้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ ก็แท้เหมือนกันนะคะ sealer เหมือนกัน ไม่มีถอดเลยนะ น็อตไม่มีถอด ข้างก็ดี แก้มก็ดี ดีไปหมดเลย คันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ แล้วก็ไม่มีรอยรั่วต่างๆ ไม่มีสนงสนิมขึ้นเลยนะคะ ดีมาก ใครได้คันนี้อย่างที่หนูบอกไปย้ำแล้วย้ำอีกว่าโคตรคุ้ม คุ้มมากคุ้มราคาสุดๆนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างกับ Isuzu D-Max Cab โฟร์ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ ได้เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด และที่สำคัญได้เป็นตัว S นะ เป็นตัวเริ่มต้นประมาณนี้นะพี่ ฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ที่สักประมาณสัก แปดพัน พอน้องมาในราคาแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะพี่ๆ ถ้าใครสนใจก็รีบติดต่อมาด้านล่างได้เลย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรบริษัทหรือ ไอ ดี บริษัทนะคะ แอท พี เอส สามสี่ มีแอดนำหน้านะ ถ้าใครสนใจคันนี้ก็รีบติดต่อมาได้เลย หรือถ้าวันนี้หนูผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยอย่างยิ่งด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ